เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาไลฟ์สดนะครับในหัวข้อเรื่อง อาการชาร์จไฟไม่เข้าในมือถือนะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ตอนด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่า ใครที่ติดตามนะครับ ก็รับชมกันไปนะครับ คลิปนี้นะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการสอนซ่อมมือถือออนไลน์ หากใครสนใจที่จะเรียนนะครับ ก็มาสมัครกันได้นะครับ ค่าเรียน 3,500 บาทนะครับ ซึ่งผมจะสอน งานฮาร์ดแวร์ทั้งหมดนะครับ ก็คือในส่วนของฮาร์ดแวร์ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คอาการเสียของมือถือนะครับอย่างเป็นขั้นตอนและถูกต้องนั่นเองนะครับคุณจะสามารถ ไปต่อยอดธุรกิจของคุณได้นะครับ ในกรณีที่เราตรวจเช็คอาการเสียเจอสวัสดีครับผม วันนี้นะครับในหัวข้อแรกในตอนที่ 1 ก็คืออาการชาร์จไฟไม่เข้านะครับ การชาร์จไฟไม่เข้าในมือถือเนี่ยมันเกิดได้หลายกรณีนะครับแล้วก็หลายประเด็น ซึ่ง สามารถที่จะเกิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นหากเราไม่รู้จุดเสียที่ชัดเจนและแน่นอนเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ตรวจสอบรู้ว่ามันเสียเพราะเหตุใดนะครับก้นชาร์จเสียหรือเปล่าหรือ อุปกรณ์ภายในเสียต่างๆหรือมีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่านะครับ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะรู้ว่า ชาร์จไฟไม่เข้านะครับคุณจะต้องตรวจสอบอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้เป็นหัวข้อเลยนะครับ การเรียนออนไลน์เดี๋ยวแจ้งนิดนึงนะครับก็คือจะเริ่ม ภาคเช้านะครับรอบต่อไปนะครับเป็นรุ่นที่17ในวันที่25นี้นะครับเวลา 10 โมงถึง 11 โมงนะครับ ในขณะนี้ก็คือยังว่างอยู่อีก2ท่านนะครับใครสนใจเรียนก็ทักเข้ามาได้นะครับ <coughs> มาดูนะครับ ขั้นตอนที่1ที่เราควรจะต้องตรวจสอบนะครับ1ก็คือ สายชาร์จนะครับ สายชาร์จเนี่ยบางคนก็ใช้อยู่มันอาจจะเสียก็มีสิทธิ์เป็นไปได้คุณต้องตรวจสอบให้แน่นอนนะครับ ต่อไปข้อที่2ก็คือแบตเตอรี่ครับ แบตนะครับแบตเตอรี่ของเครื่องเนี่ยถ้าสมมุติว่า <coughs> โดยทั่วไปแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า มีกระแสไฟ 3.8 โวลต์นะครับส่วนมิลลิแอมตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าของแต่ละรุ่นนะครับไม่เท่ากันนั่นเองว่า มิลลิแอมเท่าไหร่อันนั้นคือไม่ต้องสนใจนะครับให้คุณสนใจที่ค่าโวลต์นะครับถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของคุณค่าโวลต์ไม่ได้ตามค่าแบตแล้วนะครับก็เป็นเหตุทำให้ชาร์จไฟไม่เข้านะครับหลายท่านบางทียังไม่เข้าใจเลยว่า ในส่วนของแบตเตอรี่จะมีความสำคัญนะครับบางทีเนี่ยแบตเตอรี่มันตกเกณฑ์ลงไปก็เป็นเหตุทำให้ชาร์จไฟไม่เข้าได้เช่นกันเพราะฉะนั้นคุณทำยังไงครับ คุณจะต้องลองมาวัด แบตเตอรี่ดูก่อนว่ามีกระแสไฟเท่าไหร่ แบตนะครับมันก็มีหลายแบบด้วยกันปัจจุบันก็จะเป็นแบบซ็อกเก็ตนะครับคุณก็ไปวัดที่ขาซ็อกเก็ตนะครับว่า ขาซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วบวกและขั้วลบ ซึ่งก็จะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็คือจะมีขั้วที่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นรูปแบบของขั้วและแบบซ็อกเก็ตเท่านั้นเอง การวัดแบตเตอรี่ก็คือให้คุณวัดที่ซ้ายสุดขวาสุดนะครับ ถ้าเราจะใช้มิเตอร์วัดนะครับ คุณก็ปรับไปที่ย่าน DCV นะครับ ถ้าเป็นอนาล็อกก็จะเป็น DCV 10หรือเป็น มิเตอร์แบบอื่นๆ ก็จะไปที่ค่าโวลต์นะครับ ก็คือตัว V นะครับ เราสามารถที่จะวัดได้แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก็คือถ้าเราวัดกระแสไฟเข้าไปปุ๊บนะครับ ปรากฏว่า ไม่มีคำว่าลบอยู่ด้านหน้า ก็แสดงว่าเราวัดถูกขั้วนะครับ ตัวนี้นะครับมีกระแสไฟ 3.0 นะครับ ก็แปลว่ายังชาร์จไฟไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องนำแบตก้อนนี้นะครับ ไปกระตุ้นไฟเพื่อจะให้มีไฟก่อน ถึงจะชาร์จเข้านั่นเอง ให้มีไฟเท่าไหร่ครับ ให้เพิ่มขึ้นมา 3.7 หรือ 3.8 โวลต์ก็ได้ครับ แต่ถ้าเราวัดผิดขั้วมันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวคุณสังเกตที่มิเตอร์นะครับ มิเตอร์จะมีลบนำหน้าเห็นไหมครับ ถ้ามีลบนำหน้าตรงนี้ก็แปลว่า เราวัดผิดขั้วนั่นเองถ้าเราวัดถูกขั้วเนี่ยด้านลบจะไม่มีนะครับ ก็คือ ในส่วนของสีแดงที่เป็นมิเตอร์ก็จะเป็นขั้วบวกนั่นเอง โอเคนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็เราควรตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ว่ามันมีกระแสไฟไหม ต่อไปข้อที่3นะครับ ก็คือขั้วแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราชาร์จไฟเนี่ย มันจะต้องไปออกที่ขั้วแบตเตอรี่ครับ ขั้วแบตเตอรี่ก็ แต่ละรุ่นก็จะมีความแตกต่างกันอย่างเช่นเป็นซ็อกเก็ตนะครับ เป็นจุดแตะเป็นขั้วแบบนี้ก็ตามนะครับเป็นขั้วต่างๆ แล้วเราจะเช็คยังไงครับ ให้เราดูแล้วก็จากไปหรือเปล่าครับ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็คือหมายความว่าคุณจะต้องทำการวัดค่าโอห์มทีละ1ขาเลยนะครับ เพื่อตรวจสอบดูว่า มีค่าโอห์มมาไหมครับ คือบางทีเนี่ยเครื่องตกพื้นมาเนี่ยก็เป็นเหตุทำให้ลายขาดไปนั่นเอง ถ้าเกิดว่าลายขาดไปปุ๊บนะครับ ก็เป็นเหตุทำให้การชาร์จนั้นก็คือใช้งานไม่ได้นั่นเอง ก็คือไม่ทำงานนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้นะครับ ก็คือ เราปรับมิเตอร์ไปที่ย่านไดโอดนะครับ ไปที่ย่านเสียงนี่ตรงนี้นะครับ ก็เราจะต้องทำการตรวจสอบค่าโอห์มที่บริเวณ ขั้วแบตเตอรี่นะครับ โดยการใช้มิเตอร์แตะกาวด้านหนึ่งนะครับ แตะไปที่กาว กาวก็คือขั้วลบของบอร์ดนะครับ เราแตะไปที่กาวหนึ่งด้านนะครับ อันนี้เป็นที่กาวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น คุณก็ทำการตรวจสอบค่าโอห์มนะครับ โดยการวัดนะครับ เรามาดูกันนะครับ สังเกตที่มิเตอร์นะ คุณจะเห็นว่าในส่วนนี้นะครับก็มีค่าโอห์มเกิดขึ้นก็แสดงว่าขั้วตรงนี้ไปต่อกับเครื่องนั่นเองมาดูนะครับขั้วที่2นะครับมีค่าโอห์มเกิดขึ้นก็แปลว่าไปต่อกับตัวเครื่องขั้วที่3เห็นไหมครับมีค่าโอห์มเกิดขึ้นก็แสดงว่าขานี้ไม่ได้หลุดนะครับต่อไปข้อสุดท้ายนะครับมิเตอร์เป็น00แปลว่า ตัวนี้เป็นขาขั้วลบนั่นเองเพราะว่าอีกด้านหนึ่งผมแตะขั้วลบอยู่ซึ่งมิเตอร์แสดงเป็นผล00ก็แปลว่าเหมือนกับคุณเอามิเตอร์ไปแตะกันอย่างนี้นะครับ ก็แปลว่าเป็นขั้วลบเพราะฉะนั้นขั้วแบตตรงนี้ขั้วแบตเตอรี่ตัวนี้ถือว่าปกตินะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีจุดหนึ่งจุดใดนะครับที่ไม่ขึ้นค่าโอห์ม ก็แปลว่าจุดนั้นนะครับมันอาจจะหลุดออกจากบอร์ดนะครับโดยที่เรามองไม่เห็นนะครับ ก็ไม่เชื่อมต่อกับตัวเครื่องก็เป็นเหตุทำให้ชาร์จไฟไม่เข้าเห็นไหมครับว่าการตรวจสอบณจุดนี้นะครับบางท่านละเลยไปซึ่งมองข้ามไป ประเด็นนี้ถือว่าเป็นในส่วนที่สำคัญนั่นเองนะครับ ในการสอนออนไลน์ของผมนะครับผมจะมุ่งเน้นนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นก็คือขั้นที่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งถึงขั้นสูงสุดนั่นเองถ้าใครมาเรียนไปแล้วนะครับก็คงจะทราบดีว่าหลักเกณฑ์การสอนเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยอยากซ่อมมือถือเป็นปรากฏว่าคุณไปเรียนในขั้นที่ 9 ขั้นที่ 10 คุณจะซ่อมเครื่องไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณข้ามขั้นตอนไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นพื้นฐานถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่เราจะศึกษาหาความรู้นะครับ มาดูนะครับแค่นี้เองเนี่ยลองคิดดูว่าถ้าเราไม่รู้ตรงจุดนี้ก็เป็นเหตุทำให้ชาร์จไฟไม่เข้านั่นเองนะครับ เรามาดูต่อนะครับเรามาดูต่อว่า ในหัวข้อที่ 1 ที่ผมจะสอนในวันนี้ก็คือ ชาร์จไม่เข้าเลยครับ ชาร์จไฟ ไม่เข้าเลยนะครับ ไม่เข้าก็คือไม่มีการแสดงผลแต่อย่างใดเมื่อคุณเสียบสายชาร์จเข้าไปปุ๊บ มันก็เกิดการนิ่งขึ้นมาเลยแต่ว่าเราตรวจสอบทั้ง3ข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมีวิธีการเช็คได้อย่างไรนะครับเริ่มต้นจากก้นชาร์จนะครับเพราะฉะนั้นการชาร์จไฟเนี่ยผมจะเริ่มต้นจากก้นชาร์จไฟเป็นหลักนะครับ เพื่อเราจะต้องมาตรวจสอบกันว่าที่บริเวณก้นชาร์จนะครับ มีกระแสไฟเข้าหรือไม่นั่นเองนะครับ วิธีทำก็คือง่ายๆนะครับว่า เราจะต้องถอดบอร์ดออกมาโดยที่ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ คุณเตรียมสายชาร์จเอาไว้นะครับเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับคุณก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ มาดูนะครับวิธีการตรวจสอบในหัวข้อที่1ณตอนนี้นะครับไฟจะเข้ามาที่เครื่องแล้วนะครับ ซึ่งเราจะต้องมานั่งวัดกระแสไฟที่จุดนี้ก่อนเพื่อที่จะตรวจสอบว่าก้นชาร์จคุณเสียหรือไม่นั่นเองถ้าเกิดว่าก้นชาร์จเสียไฟของคุณจะไม่ออกมาที่ขาชาร์จด้านในนะครับขาชาร์จด้านในคือตรงไหนครับนี่ครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับที่ผมเขียนให้ดูนะครับ ลายชาร์จส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 4 เส้นนั่นเองนะครับ4เส้นจะแบ่งเป็นอะไรบ้างครับก็จะมีบวกกับลบเป็นสีดำแดงนะครับแล้วก็เป็นจุด Data ซึ่งอยู่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นสีขาวหรือสีเขียวหรือสีน้ำเงินก็แล้วแต่สายชาร์จนะครับ เรามาดูนะครับว่า ในส่วนของตรงนี้นะครับบวกก็อาจจะอยู่ซ้ายสุดขวาสุดไม่รู้ว่าอยู่ด้านไหนครับ เวลาที่เราจะทำการวัดกระแสไฟนะครับ เราจะวัดยังไงครับ เราจะต้อง ปรับมิเตอร์นะครับไปที่ย่าน DCV เพื่อจะทำการวัดกระแสไฟนั่นเองนะครับเราจ่ายไฟผมไม่ได้จ่ายไฟจาก power supply นะครับการจ่ายไฟคือผมจ่ายไฟที่อะแดปเตอร์นะครับที่สายชาร์จตรงนี้นั่นเองซึ่งไม่เกี่ยวกับ power supply นะ เดี๋ยวหลายท่านจะเข้าใจผิดว่าจ่าย กับ power supply ไม่ใช่นะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าคุณจะใช้มิเตอร์วัดเนี่ยคุณจะต้องใช้มิเตอร์ด้านหนึ่งแตะที่กาว แตะที่กาวเพื่อที่ว่าจะเป็นขั้วลบหลังจากนั้นนะครับคุณก็ต้องใช้ขั้วบวกมาวัดไฟที่บริเวณที่เป็นจุดไฟทางเข้าของขั้วชาร์จนะครับ แค่นี้เอง ตอนนี้นะครับผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัววัด ในย่านนี้นะครับก็เปรียบเสมือน DCV ของผมนะครับคุณจะเห็นค่าไฟเป็นตัวเลขนะครับเดี๋ยวผมจะดึงสายเข้าไปเสียบตรงนี้นะครับ <coughs> อันนี้ผมคีบกาวก่อน เราต้องใช้กาวนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการวัดกระแสไฟเดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าไฟจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ที่บริเวณขาชาร์จด้านใน <coughs> ตอนนี้นะครับค่าไฟมาหรือยังเดี๋ยวตรวจสอบดูสักครู่นะครับ ไฟมาแล้วนะครับนี้ไฟมาที่ 5.0 โวลต์นะครับ 5.0 โวลต์ก็คือแปลว่าสายไฟเส้นนี้นะครับก็ อยู่ที่ 1 แอมป์นั่นเองถ้าเกิดว่า 2 แอมป์ก็จะมีค่ามากกว่า 5.0 โวลต์นะครับอาจจะเป็น 5.2 .3 .4 .5 ก็แล้วแต่นะครับก็คือถ้าแอมป์สูงค่าไฟก็จะเข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถือว่าอะไรครับถือว่าก้นชาร์จไม่เสียเพราะว่าคุณสามารถที่จะวัดไฟด้านหลังนี้ได้นะครับ อันนี้คือจุดที่ 1 ที่เราควรจะต้องตรวจสอบนั่นเอง เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับซึ่งใครๆก็ทำได้นั่นเองนะครับก็แกะบอร์ดออกมาคุณก็เสียบสายชาร์จเข้าไปแล้วคุณก็วัดไฟดูถ้าไฟไม่มาก็แปลว่าก้นชาร์จคุณเสีย หลังจากที่คุณตรวจสอบ แล้วเรียบร้อยนะครับ ลายชาร์จนะครับลายชาร์จจากขั้วตรงนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับก็คืออันนี้เป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกก็คือจะมีกระแสไฟมาตามค่าแอมป์ของอะแดปเตอร์ที่เราเสียบเข้าไปนะครับถ้า 5.0 นะครับ ก็เท่ากับ 1 แอมป์ ถ้าเกิดว่าผมตีไปใน 5.3 นะครับเท่ากับ 2 แอมป์ เพราะฉะนั้น วัดไฟมาได้ในข้อที่ 1 ก็แปลว่าก้นชาร์จไม่เสีย อันนี้คือจุดที่ 1 ที่เราจะทำการวัดนะครับ ก็คือ ที่ลายบวก คุณต้องเสียบสายชาร์จเข้าไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับลายชาร์จจะวิ่งไปไหนต่อครับ ก็จะไปหาตัว L นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ตัว L ตัวนี้คืออะไรครับ ตัว L ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวทำหน้าที่เปรียบเสมือนฟิวส์นั่นเอง ถ้าสมมุติว่า L มันเกิดขาดไปปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นเหตุทำให้ไฟไม่เข้าไปยังเครื่อง ก็คือชาร์จไม่เข้าเปรียบเสมือนก้นชาร์จเสียเลยเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ข้อมูลชาร์จไฟไม่เข้าเลย ปรากฏว่าคุณวัดไฟไม่ได้ คุณไปเปลี่ยนก้นชาร์จก็เสียเวลาทำถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเราไม่รู้ประเด็นที่ชัดเจนว่าอะไรเสีย เพราะฉะนั้นการวัดไฟที่ตัว L ก็คือคุณจะต้องวัดไฟทั้งสองด้านวัดไฟด้านล่างตัว L และด้านบนตัว L จะต้องได้ไฟเท่ากับจุดที่ 1 ได้เท่ากับ 5.0 โวลต์นะครับ จุดที่ 2 และ 3 ตรงนี้นะครับ จะต้องได้ไฟเท่ากับ 5.0 โวลต์เช่นกัน ถ้าเกิดว่าคุณวัดด้านล่างมา แต่วัดด้านบนไม่มาก็แปลว่า L ขาด L ขาดทำยังไงครับ คุณก็ต่อลาย L หรือไปหา L ตัวใหม่มาใส่ก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของคุณว่าคุณจะซ่อมวิธีไหนก็ได้ครับ ก็แล้วแต่สะดวก คุณสามารถที่จะต่อตรงเข้าไปได้นะครับ แค่นั้นเอง ต่อไปอันนี้คือในส่วนของข้อที่ 2 ที่คุณจะต้องทำการวัดนะครับ แต่ถ้า L ไม่มีคุณก็ไม่ต้องวัดครับ ก็ช่างมัน ต่อไปนะครับ จุดต่อไปที่เป็นจุดผ่านของวงจรการชาร์จ ก็จะต้องผ่านตัว C ครับ ตัว C เนี่ยจะมีขาด้านหนึ่งที่ลงกาวนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะมีตัว C ขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณก้นชาร์จนะครับ ก็เป็นจุดที่ 3 ที่เราจะต้องวัดนะครับ ดูนะครับ การวัดตัว C คือเราจะต้องวัดที่หัวฝั่งนี้นะครับ หัวฝั่งนี้มันเป็นลงกาวก็จะไม่มีกระแสไฟ จะมีอยู่ด้านเดียวเท่านั้นนะครับ ตัว C มีหน้าที่กรองกระแสไฟ จะต้องได้ค่าไฟเท่ากับ 5.0 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าตัว C ตัวนี้มันเกิดกระแสรั่วลงกาว กระแสมันรั่วนะครับ รั่วนี่คือแปลว่าตัว C มันเกิดการ leak ขึ้นมาเนี่ยทำให้วงจรการชาร์จทั้งระบบเนี่ยเกิดการช็อตขึ้นมา สังเกตง่ายๆ คือเวลาเราเสียบสายชาร์จไปในบริเวณตรงนี้มันจะร้อนนะครับ ก็คุณจะวัดไฟไม่ได้ตั้งแต่ข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 คุณจะวัดไฟไม่ได้เลย หรือคุณเสียบสายชาร์จเข้าไป ปรากฏว่าคุณวัดกระแสไฟได้แค่ 2.5 โวลต์ เห็นไหมครับว่าผมบอกแล้วว่าถ้าอะแดปเตอร์ 1 แอมป์ต้องมีค่า 5.0 2 แอมป์ก็คือ 5.3 5.4 5.5 นะครับ ก็แล้วแต่ ว่าแอมป์สูงแอมป์ต่ำแค่นั้นเอง ถ้าเกิดว่าคุณวัดไฟตั้งแต่เริ่มแรกได้ 2.5 โวลต์เนี่ย มันแปลว่าลายเนี่ยครับ มันเกิดการช็อตขึ้นมานะครับ ก็คือให้เราไปเช็คที่ตัว C ก่อนนะครับ การเช็คตัว C คือทำยังไงครับ เราก็จะต้องตรวจสอบดูว่าตัว C ตัวนี้นะครับมันมีค่าความต้านทานอยู่หรือไม่นั่นเอง โดยการปรับมิเตอร์ไปที่ย่านนี้นะครับ ไปที่ย่านไดโอดนะครับแล้วก็คุณก็ใช้มิเตอร์นะครับ ทำการวัด ตัว C แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามิเตอร์ของคุณมันเป็น00มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าตัว C รั่วครับแต่ถ้าเกิดว่าเราวัดแล้วปรากฏว่ามันขึ้นเป็นตัวเลขขึ้นมา ก็แปลว่ามันมีค่าความต้านทานอยู่ก็คืออะไรครับ ก็คือ ตัว C ตัวนี้สามารถยังใช้งานได้อยู่นั่นเอง แค่นี้เองครับนี่คือการตรวจเช็คตัว C แบบง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น00คุณทำไงครับคุณก็ตัดมันทิ้งไปเลยครับคุณก็ทำการยกออกจากพื้นบอร์ดไปก็แค่นั้นเองแล้วก็การชาร์จก็จะเข้าแล้วครับเห็นไหมครับว่าถ้าเรารู้ข้อมูลตรงนี้นะครับคุณสามารถที่จะซ่อมเครื่องได้ง่ายนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่รู้กันเอง ในจุดต่อไปนะครับในบางรุ่นนะครับก็จะมีไดโอดมาคร่อมอยู่ไดโอดก็จะเป็นขาที่ยาวออกมานะครับด้านหนึ่งจะมีขีดบอกขั้วบวกนั่นเองนะครับ อันนี้คือไดโอดไดโอดก็มีโอกาสที่จะช็อตหรือเสียได้และเป็นลักษณะเดียวกับตัว C นั่นเองถ้าเสียคุณก็เอาออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่า ไดโอดมันพังคุณก็สามารถที่จะไปหยิบยกตัวอื่นมาใส่ได้นะครับในกรณีที่มันเท่ากันนั่นเองนะครับ จุดต่อไปนะครับลายชาร์จตรงนี้จะเข้าสู่ IC นะครับ IC ก็คือ IC Charge ครับ IC Charger นะครับ หลังจากนั้นไปไหนต่อครับ ลายวงจรนะครับจะเข้าไปที่ขั้วบวกแบตเตอรี่ครับ ขั้วบวกแบตเตอรี่นะครับ ขั้วนะครับขั้วบวกแบตเตอรี่เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด4ขั้วหรือ3ขั้วก็ตามนะครับก็จะแบ่งออกเป็นขั้วลบและขั้วบวก ขั้วบวกอยู่ตรงนี้นะครับคุณจะเห็นว่าจากก้นชาร์จผ่านไปผ่าน IC ผ่านไปถึงขั้วชาร์จเพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุดวัดไฟในข้อที่4นะครับ ตรงนี้จะต้องได้ไฟเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับ ในจุดนี้นะครับเราจะต้องได้กระแสไฟเท่าไหร่เราจะได้เท่ากับ 5.0 โวลต์หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเสียบสายชาร์จเข้าไปปุ๊บนะครับ เราจะต้องมาวัดที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับว่ามีกระแสไฟมาเท่าไหร่ให้คุณดูสังเกตตัวเลขตัวนี้นะครับ ผมวัดที่ขั้วเลยครับ ปรากฏว่ากระแสไฟออกมาเท่ากับ 4.1 โวลต์ ดูนะครับ 4.1 โวลต์ ก็ถือว่า ปกติครับ ถ้าเกิดว่ากระแสไฟตรงนี้นะครับมันมาแค่3.5 นะครับ 3.5 โวลต์ 3.5 โวลต์นะครับ คุณมาดูที่แบตเตอรี่นะ กระแสไฟออกไปที่ขั้วแบต 3.5 โวลต์ แต่แบตเตอรี่คุณมีไฟ 3.8 โวลต์ การชาร์จตรงนั้นก็คือไม่เข้านะครับ คุณเข้าใจยัง แต่คุณวัดมาได้ตั้งแต่แรกเลยครับ มาหมดทุกอย่างเลย แต่ว่าปรากฏว่าไปถึงขั้วแบตเตอรี่ปุ๊บ ไฟมาไม่ถึงนะครับ เกณฑ์ที่กำหนด แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ 2 แอมป์เข้าไปเนี่ย กระแสไฟจะสูงขึ้นอาจจะเป็น 4.5 โวลต์นะครับ ก็คือทำให้แบตเตอรี่เต็มเร็ว เพราะว่าเราใช้ 2 แอมป์ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นไฟมันมา 4.1 ก็ใช้ 1 แอมป์ก็อาจจะเต็มช้านิดนึง ก็เป็นอัตราปกติของการชาร์จนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณวัดไฟได้ 3.5 โวลต์เนี่ย มันแปลว่าอะไรครับ มันก็แปลว่า IC ชาร์จของคุณไม่ทำงาน ประเด็นนี้ก็คือง่ายๆเลยครับ นี่เป็นการตรวจสอบลายชาร์จทั้งหมด ในหัวข้อแรกของผมที่ผมมานำเสนอให้กับทุกท่าน ทราบนะครับ ก็คือคุณจะต้องวัดไฟตั้งแต่จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3เมื่อกี้นะครับ ก็ไปทบทวนดูนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็ยังคงอยู่นะครับ ก็ไปตรวจสอบดูว่าอะไรเสียบ้างนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดที่ 4 คือหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็คุณจะต้องได้กระแสไฟเท่านี้ ถ้าคุณไม่ได้ก็แปลว่า IC ชาร์จไม่ทำงานในระหว่างทางมันเกิดการหายไปนั่นเองนะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่คือหัวข้อที่ 1 ทั้งหมดต่อไป เดี๋ยวผมจะมีคลิปในหัวข้อที่ 2 เรื่องชาร์จแล้วเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้น หัวข้อที่ 3 ชาร์จแล้ว error ต่างๆ พวกนี้นะครับว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นให้คอยติดตามนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้เลยนะครับคุณก็มาเรียนออนไลน์นะครับ รอบต่อไปนะครับจะเป็นวันที่ 25 นี้นะครับ เป็นรอบเช้าเวลา 10 โมงนะครับ 10 โมง 10 โมงถึง 11 โมงครึ่ง ผมสอนแค่วันละชั่วโมงครึ่งนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ค่าเรียน 3,500 บาท การเรียนตรงนี้นะครับ ผมจะสอนคุณและให้คุณปฏิบัติตามในสิ่งที่ผมทำด้วยนะครับ คุณจะเป็นได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะเข้าใจง่ายในส่วนของการสอน คุณดูจากคลิปนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ ว่าถ้าคุณเข้าใจเนี่ย ถึงคุณเรียนออนไลน์กับผม คุณก็เข้าใจเหมือนกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ